ในเรือนหอมณีแก้ว มางามคองกะตาลายลูกผู้ใสคือผม จังแม่นบุญได้มาพรหลวงคำมีพระสาได้เวลาโอกาสแม่น เอามือหนึ่งเอาจับแขน
เอาไม่เอาอะไรไม่เอาอีก
เอามือหนึ่งเอาจับแขน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอันไหนครับ เปิดแล้วเปิดแล้วเดี๋ยวจะอ่ะ
จับแขน
จับแขนได้เลย
ได้ร้อยหนึงแล้ว
จับแขนได้เลยเอามือหนึ่งโอบกอดไว้
เอา
หาร้อยใช่
ไม่เอาอีก
จะเป็นหาร้อยได้แล้ว
ไม่เอาเนาะ
หาร้อยอีหลีโอบกอดไว้หาร้อยให้อีกจักพันกันนะเอามือหนึ่งโอบกอดไว้บักทางไตอยู่บ่เป็นเดนองหลวงเขามีตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยอ้าวตกอีกแล้ว
แบงค์ปะโถเป็นคือว่าตื่นเต้นได้พัดมาทับใจ
กูได้ไป
หัวใจสั่นสิวเทีย โอเมียจักโอเมีย
อาเดี๋ยวแค่คำว่าเมียกูก็จะถานแล้ว
เฮ็ดหยังเนาะ
อะ
ไม่เอาหรอ
บัตรเองหลวงพ่อ
มันคนจน
เอา
เอาหลวงพ่อว่าเนี่ยผมสิไปสแกนมันสิถ้าสิผมสิไปหลุดไม่สิสแกนหน้าได้บ่เนี่ย
ขันมือฮอดเมื่อนั้นโทรมาบอกเย่เย่ที่ไปสแกนให้มีโทรศัพท์ใส่ไป
อันไหนก่อนครับ
โทรศัพท์
ว่าท่านมีครับ
ไอโฟนสิบเจ็ดเอาปะ
อุ๊ยอยากได้อยู่ครับหลวงพ่อ
เอาคือว่าไอ้โฟนสิบเจ็ด
สองซิม ฟังวิทยุได้ เล่นเกมได้หกเกม
โอ้ยมาจากปอดไร
เอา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 ครับ
เอาสิ
นะครับหลวงพ่อ
ไปถ่ายเย่ให้กุฏิเลยเย่นะไปเซ็นสัญญา
ไปหาในกุฏิป่ะครับ
ค่ามัดจำเท่าไหร่
สองหมื่นครับหลวงพ่อ
ให้สี่หมื่นค่ามัดจำหมอลำสองหมื่นอีกสองหมื่นไปจ้างอีตายออกเขาจะไปเป็นนั่งเอง
เอาให้สันติหลวงพ่อ
ไปไปถ่ายได้กุฏิ
นะครับสันผมไปถามหลวงพ่ออยี่กุฏินะครับ
บายบาย
ไปแล้วครับ
เอาได้แล้วได้มาแล้วแล้ว